แรมสวัสดีค่ะแหมวันนี้คุณกำภูเขาได้ต้นหม่อนนะคะ สวยมากเลย เขาไปซื้อมาจากแถวแถวบางใหญ่นะคะ กาญจนาภิเษกประมาณห้าต้นเนี่ยค่ะ โอ้งามด้วยนะ บางต้นมีลูกแล้วด้วย ดูดูนี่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 มีลูกแดงๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวทำสวนหม่อน เอาตรงไหนดีพ่อ คุณกำภู พ่อบอกให้ปลูกหลังบ้าน อ่ะเถียงกันแล้วค่ะ พ่อบอกปลูกหลังบ้าน ส่วนลูกจะปลูกหน้าบ้าน มีอยู่ห้าต้นค่ะ อ่ะพ่อบอกว่าไปปลูกแหย่กันเฮ็ดหยังคือมันแน่นกันเกินตรงนั้นน่ะหม่อนมันไม่ใช่พืชเล็กๆนะคะ มันจะเป็นพุ่มใหญ่ๆขึ้นมา ตกลงปลูกที่
ข้างหน้าเลย เก็บง่ายอะไรง่าย สวยงามตามท้องเรื่อง
พ่อบอกปลูกข้างหลังเนี่ยๆตรงนู้น
ไม่เอาไม่เอา
ตรงสแลนเขียวๆ
ไม่แน่นหรอก ไม้พวกนี้มันไม่ใช่ไม้ใหญ่มากมายอะไร มันเป็นไม้ ไม้เล็ก
อ่า
ต้นหนึ่งนะฮะสองนี่เขาจะได้เป็นทิวแถวของเขาสาม
สี่และห้าไปนู่นเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับสี่ห้าขุดหลุมไปหมดแล้วครับ
อือหืออือหือ
ต้องประคบประหงม
ซื้อมาต้นเท่าไหร่เนี่ย
ต้นละหกสิบบาทนะ
โอ้แต่เขาไม่ได้มีต้นเดียวนะ
ใช่ใช่เป็นกอเขามาเป็นกอ
เขามีเป็นกอกอเลยอะ เออ
กอเอ้ยกอไก่
แล้วทำไมเราไม่แยกเป็น
วายเดี๋ยวแยกตายอีก
เหรอ
โอ้ยแม่คุณแม่แม่ช่างแยก
ไม่
ไม่แยก
ก็มันจะได้คุ้มเพราะว่าเนี่ยมันต้องมีตั้งห้าต้นน่ะ
เออเฮ้ย
เขาให้ให้ปลูกเป็นกอ
เขาปลูกเป็นกอจ้าเขามาเป็นกอ
เขาบอกเหรอ เขาบอกเหรอ
อ่ะใช่สิร้านเขาบอกปลูกทั้งกอไปเลย
ที่ร้านอ่ะ อ๋อ อ๋อเผื่อมันตายอย่างเงี้ยเหรอ
อย่าไปแยกเขาเขามาอย่างนี้แล้วเขา
เราก็จะได้หลายๆต้นไง
โอ้ย
<laughs> ประหยัดประหยัดว่าไงคะคุณก กำภู
นะ
<chuckles>
เขาบอกว่าให้หันหน้าต้นไม้อะ ไปทางทิศ ตะวันออก
เพราะว่า
ไม่งั้นเขาจะบิดหาแสงเห็นไหมอันนี้คือหน้าต้นไม้
อ๋อ
พระอาทิตย์ขึ้นทางโน้น หน้าต้นไม้ก็คือใบเขารับแสงเนี่ยเขาเรียกหน้าต้นไม้
อ๋อ
ทฤษฎีเป๊ะ
แต่ตายหมด มาดูว่าห้าต้นนี้จะรอดไหม
แหม
รอดสักต้นหนึ่งก็ถือว่ากำไร
ไม่มีตายหรอกระดับขั้นเทพละ
เทพอะไรคะ
นะเทพเทียนชัย
<chuckles> อ่ะ ต่อไป ต้นที่สาม
มันอยู่ที่การใส่ใจมากกว่าไหม
ทำไม
ฟ้าบ
อยากให้มันอยู่ริมสระเลยเหรอคะ
คือ
หม่อนเนี่ย
ผมอยากให้บริเวณริมสระของเรามันมีความ มีความมีชีวิตชีวานะครับ
อ
แต่ในืริมสระของเรายังไม่ค่อยได้ปลูกอะไรนอกจากต้นกล้วย
ม ไม่ มันเคยปลูกไม่ใช่เหรอ มะพงมะพร้าวนี่
เคยปลูกมะพร้าวสมัยขุดดินใหม่ๆ
นี่ไง นี่ไงมะพร้าวน้ำหอมอ่ะ
เราก็ไม่ท้อง
เป็นอย่างเงี้ยค่ะ ริมสระค่ะ
อันนั้นขุดดินใหม่ๆ
มันเป็นยังไงอะคะ
ดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อ ดินไม่ดี
ดินขุดใหม่อ่ะเนาะ อันนี้มันผ่านมาหนึ่งปีแล้วมันน่าจะโอเคแล้วล่ะ
ไม่ ไม่น่าแล้วนะ ไม่น่าโอเค
หืม
ต้องเอาดินมาถมมันบ้างนะ พูนพูน
อุ้ยนี่
ดินมันแน่นตรงเนี้ย
ปุ๋ยเต็มเลยนี่
ดินแน่น
ปุ๋ยจากต้นกกเต็มเลย อ่า
อ่ะ สุดท้ายค่ะ โอ้
พันนี้
หันหน้ามา หันหน้ามา รับแสง รับแสง
ใช่นี่หน้าต้นไม้
ต่อไปเดินชมสระก็จะสามารถ เด็ดเอาลูกหม่อนเอาไปกิน
ใช่ถูกต้อง
ใบใช้ประโยชน์ได้ไหมคะ นอกจากเลี้ยงไหม
ใบเหรอครับใบหม่อนโอ้โหมันใช้ประโยชน์ได้มากมายนะ คุณ คุณรู้ไหมว่าใบหม่อนเนี่ย มีส่วนช่วยให้ น้ำปลาร้าแม่ทองนาคในกลมกล่อมคุณรู้ป่ะ
ไอ้ยะ เคล็ดลับความอร่อยอยู่ตรงนี้เอง
ถูกต้อง
นี่
นี่แหละครับนี่แหละครับ
เป็นสาเหตุที่ต้อง
สูตรแม่ทองนาค
เป็นสาเหตุที่ต้องปลูกหม่อนห้าต้น
เดี๋ยวก็จะทยอยเอามาอีก
นี่ ฮะ
ไม่ได้ปลูกแค่นี้หรอกครับ
ตกลงจะจะเลี้ยงไหมด้วยใช่ไหม
เลี้ยงไหมด้วยทำทำเสื้อไหมผ้าไหมขายด้วย
<chuckles> อ๋อเช่นนั้น
งามไหมครับ เดี๋ยวคุณรัชนีจะต้องเป็นคนรดน้ำนะฮะ
อัตภาพ อ่ะจริงเหรอ
ใช่
ต้นที่ห้า
ปึ๊บโอ้ยนี่ก็ดกอีกแล้ว แจ็คสีดกไปใส่ อาละ เรียบร้อยฮะ อึ๊บ ไปรดน้ำเขาหน่อย อ่าต้นครบถ้วน
อือฮึ
เขาเลี้ยงหม่อนนะคุณรัชนี
เอาไปทำไหมใช่ไหม
ใช่อยู่บ้านหนองกกเขาพอเขาเอาไหมไปทำใช่ไหม
อือฮึ
เขาก็เอาตัวดักแด้มาเลี้ยงพวกเรา
อ๋อคือเอามาเป็นอาหารให้เด็ก
นี่ ใช่พวกเรากินดักแด้มาดูหน้าสิครับ
ๆหน้าถึงหล่อเหมือนดักแด้
<laughs> โอ้ย
<laughs> หล่อมาก
ยังแมนเนาะไม่ใหญ่
ค่ะไม่หรอกคุณอ่ะไม่คิดจะปลูกหม่อนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
คือเคยเคยเอามาแต่มันไม่ค่อยดีเอามาตั้งแต่ตอน
ฮะ ตายเหรอ
พร้อมๆกับขุดนะมันไม่ตายแต่ต้นมันไม่โต
อ๋อ อ๋อเข้าใจว่าดินยังไม่ดี
ใช่ดินยังไม่ดีเราก็เลยแก้มือใหืม่เอาที่เป็นต้นงามแล้วมาลงอีกทีสิ
อ ม เออจะได้รู้กัน
คืออะไรที่เคยแบบเห็นตอนเป็นเด็กเนี่ย
อืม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 
ก็อยากเห็นไง อยากเห็น ต้นหม่อนใหญ่ๆคุณเคยเห็นไหม
เออ
แล้วตอนนั้นน่ะที่ผมประทับใจมากนะมันก็มีเล่าปี่เตียวหุยกวนอูเอ่อเอ่อ
อะไรวะ
ฮะ
เรื่องอะไรวะ
สามก๊ก
<laughs> ไม่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหม่อน
เขาไปสาบานเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันที่สวนหม่อนเนี่ย
จริงอ่ะ
เออเออ
เมืองจีนนะ
ใช่
เมืองจีนมีหม่อนเหรอ
โอ้โหคุณรัชนีวิวัฒนาการวัฒนธรรมการทำเสื้อผ้านุ่งห่มเนี่ยจีนเนี่ยก่อนพุทธกาลอีกตั้งนานนะคุณรู้ไหม
อ่า ไม่รู้
คนจีนน่ะเขาทำเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มมาช้านานนะ
เขาก็เลี้ยงไหม
อืมเยอะแยะ
อ๋อแล้วสวนหม่อนก็คือเป็นที่สาบานตนกัน
เออ ใช่เขาสาบานเป็นพี่น้องร่วมสาบานกัน
เขาบอกเลยเหรอว่าเป็นสวนหม่อน
สวนหม่อนฮะ
คุณไม่ได้จำผิดดูผิดนะ
ไม่ผิดผมดูมาโอ้โหกี่ร้อยรอบแล้วสามก๊กอ่ะ
เหรอ
เออคุณลองไปเปิดดูสิ
โอ้ถ้าถ้าดูเกินสามรอบนี่คบไม่ได้แล้วนะ
เออตำนาน คบได้
<laughs>
คบได้ถ้าไม่คบผมจะคบหมาที่ไหน
เออคบไอ้หมีดีไง
นะ
<chuckles>
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราวันหลังเรามาดูพัฒนาการของต้นหม่อนของเรา
ค่ะ
นะครับ
ก็ต้องผ่านคลองตันนิดนึงนะ
อะไร
เอ้า ถนนพัฒนาการมันต้องผ่านคลองตัน แล้วก็อุดมสุข
โอ้งั้นคุณก็ต้องผ่านไอ้นี่แล้ว
อะไร
ฮะ
อะไร อะไร
ฮะ
อะไร ประตูน้ำเหรอ
ไม่ใช่
อะไร
ผ่านไอ้นี่
ไอ้นั่น
อะไรวะ
อะไรวะ
ไอ้ไอ้ตลาดห้วยขวางคุณไปไม่ได้หรอกไปไม่ได้หรอก มันมีห้วยขวางอยู่ตรงนั้นนะ
<laughs>
ไปไม่ได้หรอก
แต่คุณไปได้แค่คลอง
คลองอะไร
เออมันตันแล้วไปไม่ได้แล้วเหมือนกัน <laughs> พอเหอะ ไม่ขำเลิกเล่นละ
เออ
กลับบ้านดีกว่า
ไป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 